หลวงกิตทำอะไรอะ
ไว้ยำวุ้นเส้น กุ้งสดหมูสับ กันแรกนี่ คว้านต้นหอมก่อน แล้วก็หัวหอมหมด หัวหอมแดงไม่มี ใช้หัวหอม หัวหอมเส้น หัวหอมเล็ก ตัวแทน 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 วันนี้เมนูง่ายๆ พี่น้อง ไม่ได้ทำคลิปหลายวัน ใช้หัวหอมเล็กแทนนะพี่น้องนะ หอมใหญ่หมดแต่ไม่ได้ลืม แต่ว่าอยากที่ทำกิน เป็นเมนูง่ายๆ ทำกินในบ้านได้ ได้หัวหอมแล้วทีนี้ ใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่เข้าไป ทีนี้หั่นพริก เอาให้หมดเลยครับ รสต้องจัดจ้านเลย อียะ เอา ได้พี่น้องเอ้ย เละเร็ว ถึงใส่ลงไปเลยพี่น้อง คือสามอย่าง ต้นหอม หัวหอม เดี๋ยวไปลวกหมู ไปลวกหมูกับลวกกุ้งไป อ่ะ มาดูส่วนผสมพี่น้อง อ่ะ น้ำปลา อันนี้น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง 3 ช้อนโต๊ะ นี่ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ นี่ก็เรียกว่า 1 ต่อ 1 นะ แล้วก็น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะ นี่นะ เดี๋ยวลวกก่อน 20 ตัวนะ กุ้งทั้งหมดนี่แหละตอนนี้นะ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ตัก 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 อ่ะ ได้แล้ว ต่อไปก็ลวกหมูพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นกวงจ้ะ หมูสับนะพี่น้องนะ ใช้หมูสับประมาณขีด 2 ขีดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทำเองกินเองนี่ จานเดียวนี่ ยี่ให้มันละเอียด มันเป็นก้อนอยู่ ยี่ให้ละเอียด อ้าว นี่ หมูสับ ทีนี้ก็ลวกเส้นพี่น้อง นี่ วุ้นเส้น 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 เบอร์คนใต้เรียกตังวุ้น นี่ คนใต้เรียกตังวุ้น เส้น พี่น้องเอ้ย สุกแล้วนี่ สุกแล้ว สุกแล้ว ไม่สุกเลย เอาใส่เลย ได้พี่น้องเอ้ย เอา เหลือเส้น ใส่ลงไปในนี้ นี่ อ่ะ คนสักนิดพี่น้องนะ เมื่อกี้แค่ข้าวอิดนะพี่น้องนะ ที่หลวงกิตเรียกน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง จริงๆ คนใต้เรียกน้ำผึ้งนะ ก็คือน้ำตาลทรายเขียวนี่นะ เอา ใส่หมูสับลวก แล้วก็กุ้งใส่ปลองไปเลย คนนิดนึง แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นพี่น้อง ไอ้ยะ เร็วโน่นนี่นะพี่น้อง จังหูหมดนี่ นี่วุ้นเส้น ส่วนเพื่อนๆ เอาไปทำเนี่ย เคยเสริมอะไรก็ได้เพนะพี่น้องนะ อันนี้ก็เรียกว่า
เครื่องแน่นเลยนะ
จะให้วุ้นเส้นมันเข้ากับนี่ก่อน อย่าเป็นกอ เอา พอ ทีนี้ก็ใส่จานพี่น้อง นี่ ไม่ต้อง ใส่นี่เลย <laughs> เอา แบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องใส่จานเหมือนอันนี้ แบบมันเต็มโคมเลยตาย <laughs> เอา ไปนั่งกินพี่น้องเออ สุดยอดเลย อย่าลืมกดติดตามกันนะ ต่อเช้าเลยเรา หลวงกิตทำได้เรา วันนี้ไปก่อนครับ กุกกักไปพี่น้องเออ อยู่ในนี้มืดอีตายเลย ไม่เห็นอะไรเลย หรอยอย่างแรง ไปก่อนครับ ไม่ต้องชิม หรอยเลยชุดนี้ ไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ